แป้งนะคะที่มีเบอร์เดียวเสี่ยวทั่วไทยอันนี้ตลับที่10ได้แล้วมั้งนะคะ อ่ะอันนี้ตลับที่10แล้วนะคะจะบอกว่าอันนี้เปิดใหม่สักพักหนึ่งแล้วนะคะอันนี้ก็จะหมดแล้วทุกคนคะแป้งของครูนะคะไม่ต้องไปใช้ไอ้เขาเรียกอะไรอ่ะจากอะไรนะที่ ปิดรูอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะทุกคนที่จะต้องมาเกลี่ยรูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแป้งตัวนี้นะคะมีโปรตีนไหมมีใบบัวบกค่ะทุกคนมีเบอร์เดียวเสี่ยวทั่วไทยไม่ต้องเลือกเบอร์ไม่ต้องเลือกสีผิวครูคะมันจะจริงเหรอคะแป้งครูใช้นอนได้ครูคะมันจะจริงเหรอคะที่แบบว่าคนอายุไม่ถึง15ใช้แป้งครูได้ครูคะมันจะจริงเหรอคะใช้แป้งครูแล้วแบบว่าหน้าไม่เป็นสิวหน้าไม่เยินได้ทุกสีผิวใช้นอนได้อะไรอีกคะทุกคนเพราะอะไรเรานะคะใส่โปรตีนไหมแท้ๆโปรตีนไหมแท้ๆทุกคนต้องไป search เองนะคะมีงานวิจัยนะจ๊ะแล้วโปรตีนไหมนะคะทุกคนเป็นโปรตีนนะคะเป็นโปรตีนตัวเดียวกันกับผิวมนุษย์แป้งของครูนะคะก็มาจากโปรตีนไหมแท้ๆแป้งที่ทำมาเนี่ย เป็นแป้งตอบโจทย์กิเลสตัวเองใช้แป้งอะไรก็ไม่ได้นอกจากแป้งฝุ่นดิฉันก็เลยไปผลิตแป้งฝุ่นมาใช้ที่ทำจากสมุนไพรหมดเลยทีนี้ทุกคนเดี๋ยวก็หกเดี๋ยวก็หกใส่กระเป๋าแล้วทุกคนเชื่อไหมขนาดเป็นแป้งฝุ่นที่เป็นตลับตลับอะทำมาใช้นะ มันฝุ่น ไปเอาไปอัดทีนี้เอาไปอัดโอ้โหทีนี้เฮ้ยอัดต้องใช้อะไรอัดซิลิโคนเหรอไม่ได้ไม่ได้ถ้าใช้ซิลิโคนเดี๋ยวเป็นสิวเอาอะไรเอาอะไรเอาอะไรเอาน้ำมันดอกคำฝอยทุกคนเราใช้น้ำมันดอกคำฝอยซึ่งเป็นน้ำมันที่ไม่อุดตันรูขุมขนแต่เป็นน้ำมันที่ฟื้นฟู ทุกคนคะแป้งมี2แบบ1เป็นแป้งแฟชั่น2เป็นแป้งสุขภาพแล้วแต่คุณจะเลือกเลยนะคะแป้งแฟชั่นคืออะไรแป้งแฟชั่นก็คือเป็นแป้งที่ช่วยให้หน้าใสหน้าขาวหน้าเด้งหน้าเด็กอันนั้นแป้งแฟชั่นเขาก็จะมีใส่สูตรของเขาเข้าไปอะไรอะไรอะไรต่อมีอะไรเรียกว่าแป้งแฟชั่นแป้งสุขภาพคืออะไรแป้งที่ฟื้นฟูนะคะแป้งที่ฟื้นฟูทุกคนอย่ายอมแก่ แป้งของครูเป็นแป้งสุขภาพนะคะแป้งเนี่ยทำไมมันถึงเกาะตัวกันเราไม่ได้ใช้ซิลิโคนเป็นหลักแต่เราใช้น้ำมันเป็นน้ำมันสกัดจากดอกคำฝอยนะคะทุกคนจริงๆเอาแป้งฝุ่นนะคะมาประกอบร่างโดยใช้น้ำมันดอกคำฝอยแล้วเรามีโปรตีนไหมแท้ๆเป็นโปรตีนตัวเดียวกันกับผิวมนุษย์เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นคนผิวคล้ำผิวแดงผิวขาวผิวจั๊วผิวเหลือง ไม่ต้องเลือกสี ไม่ต้องเชื่อ ถ้าไม่ได้ลอง นะคะถ้าลองแล้วทุกคนเชื่อครูคุณจะซื้อทีละ5ตลับ10ตลับล่าสุดบอกมาสิคะลูกค้าซื้อใครคะ20ตลับ20ตลับเอาไปใช้เองกรี๊ดไหมคะเขากลัวหมดทุกคนคะถ้าคุณซื้อที่เคาน์เตอร์แบรนด์ถ้าคุณซื้อแป้งอะไรก็ตามที่เป็นโปรตีนไหมแท้คุณจะซื้อได้ตลับละเป็นพัน ของครูเป็นแป้งสมุนไพรเรียกแป้งสุขภาพ ใช้เพื่อฟื้นฟูไม่ได้ใช้เพื่อแบบ นะ ใช้เพื่อฟื้นฟูเอาแบบนี้นะคะก็ประมาณนี้รูเลออะไรก็ลองเช็คดูนะคะว่ามันหายไปจริงไหมแล้วก็ลองเช็คดูว่าแต่งหน้าไปแล้วเวลาออกแดดหรือว่าไปโดนอากาศมันปรับเข้าสีผิวหน้าเราจริงไหม ลองไปดูพับของเราเป็นพับนำเข้าค่ะมีใบ cer รับรองว่าเป็นพับที่เราสั่งผลิตแล้วนำเข้า นะคะเวลาเราตบแป้งทุกคนแป้งจะลงหน้าเลยนะคะแป้งจะลงลึกที่หน้าเลยจะไม่มีการเป็นขุยเหมือนที่คุณเคยใช้แล้วเป็นคราบแล้วระหว่างวันคุณจะไม่เห็นหน้าของคุณมันเลยอ่ะท้าให้ลองใครที่เป็นคนหน้ามันไม่ใช่หน้ามึนนะคะลองใช้แล้วมาท้าพิสูจน์กันว่าในระหว่างวันหน้าคุณจะมันหรือเปล่า พูดถึงเรื่องของช่างแต่งหน้านิดนึงขนาดช่างแต่งหน้านะคะเขาแต่งหน้าให้ดารานะคะเขาแต่งหน้าให้เหล่าซุปตาดาราคนดังทุกคนคะเขาสั่งแป้งนพเก้าทีละ3ตลับ5ตลับนะคะลองถามมีดาวดูว่าจริงหรือไม่จริงนะคะมีดาวเจอมากับตัวเลยนะคะเขาสั่งแป้งนพเก้าค่ะเขาบอกว่าเฮ้ยใช้ให้ใครคนนั้นก็ชอบเพราะอะไรคะมันเขาเรียกว่ามันเป็นแป้งที่มีอนูเล็กมากทุกคนเขาเรียกว่ามันเป็นแป้งที่แบบว่า ละเอียดมากอะเนียนละเอียดอะค่ะเพราะว่าจริงๆเราทำเป็นแป้งผง เพื่อจะให้ทุกคนแบบได้ซับเพราะว่าครูแพ้แป้งตลับนี่แหละค่ะลองดูนะคะเนื้อจะเนียนละเอียดมากทุกคนอย่าเชื่อครูนะไม่ต้องเชื่อถ้าไม่ได้ลองท้าเลยนะคะส่วนใครที่หน้ามัน ที่เป็นคนหน้ามัน อยากให้ลองตลับเดียวพอตลับเดียวพอแล้วคุณจะมาซื้อทีละ5ตลับ10ตลับเชื่อครูเพราะว่าหลายคนละไม่เชื่อหรอก สั่งมาเป็นงั้นแหละแล้วเป็นไงตอนนี้สั่งทีละ5ตลับ10ตลับนะคะเพราะกลัวหมด